วันนี้นะคะมาสาธิตวิธีการใช้งาน Rollerrid นะคะแบรนด์ RICH แบรนด์น้องใหม่ของเรา วันนี้เป็นรุ่น manual ค่ะสาธิตวิธีการใช้งานกันนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ล็อก ลองล็อกก่อนล็อกจะเป็นแบบนี้ กดเปิดได้นะคะ แต่เปิดไม่ได้ กดลงแต่เปิดไม่ได้ ดันไม่ได้นะคะ ถ้าล็อกฝาท้ายด้วยเนี่ยก็ไม่สามารถเปิดได้เหมือนกันของด้านในไม่หายแน่นอนเนาะ ไขปลดล็อกไปกุญแจมีให้2ดอกแยกที่กันเก็บนะลูกค้าจ๋า กดเปิดไปนะคะ สไลด์สุดได้เลยนะคะอย่าเปิดกระบะให้ดูด้วย Rollerrid ของเรานะคะแบรนด์ RICH เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งเปิดกระบะหรือปิดกระบะก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเนาะเพราะตัวเปิดเราอยู่ด้านบนนะคะ พื้นที่ด้านในประมาณนี้นะคะ ตัวรางเก็บ roller เนี่ยไม่ได้มีความใหญ่อะไรเก็บของได้เดิมๆเลยค่ะลูกค้า ตรงกลางแบบนี้ล็อกได้1 step นะคะ แล้วก็ดึงปิดสุดได้เลย ปุ๊บ นี่นะคะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ อยากเปิดแค่ step ตรงกลางทำยังไงกดเปิดเหมือนปกติเลยนะคะปิดด้านในให้ดังแก๊สแล้วก็ จบนะคะ ได้แค่ตรงกลางแล้วนะคะ เหมาะกับใคร Rollerrid นะคะ เหมาะกับคนที่บรรทุกของบ่อยขี้เกียจเอาของลง กลัวของหาย กลัวของเปียกตัวนี้เหมาะเลยค่ะ นี่นะคะ ร้านเราอยู่เส้นตัดใหม่พุทธมณฑลสาย1นะคะ ใครสนใจ Rollerrid แบบนี้นะคะ มีทั้งรุ่นไฟฟ้าและรุ่น manual ก็ติดต่อตาม contact ด้านบนได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ